สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ พาไปเบิ้งค่ะมื้อนี้น้องฮักแพงมาในลุคแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป วันนี้ใส่ชุดอีสานสั้นค่ะมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นออกไปโชว์ฟ้อนว่าซั่นเดี๋ยวเรารอสัมภาษณ์ความรู้สึกมื้อนี้เป็นจั่งใดเลิศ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 สวัสดีค่ะเลิศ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 เอาตีนชิ้นขึ้นไปจังซั่นมื้ออื่นใส่อีกบ่นี่ชุดนี้
บ่ค่ะ <laughs> ทรงผมหนูน่าสิบ่ไหวแล้วค่ะ
เอาเก็บไว้ได้ตัวมันเก็บไว้ถ้าใส่มื้ออื่นได้ตัว
เอามาฟังคอมเมนต์คอมเมนต์บ่หลายมื้อนี้การร้องในมื้อนี้พอสิตีแค่คำเดียวคือว่าแจ๋วมาก
ฮะ
แจ๋วมากมื้อนี้
เกียวตีว่าเกียวมากตีแบบพระเอก
แจ๋วมากสุดยอดมากให้ว่าซ้ำนี่ละให้เกินซ้ำนี่ละ
เอ้ตกใจเบิดพี่น้อง เอ้ย
เด้อให้เกินจำมื้อนี้ไว้ให้เกินซ้ำนี่มื้อนี้เสียงพุ่งเสียงเกินเนี่ยพอดีพอดีเลย
เมื่อวานนี่เกิดอุบิเหตุ
เมื่อวานมีแปลเมื่อวานมีเสียงแปลอยู่สามหม่องสามหม่องตอนมื้อนี้บ่มีแปลจักหม่องและดีด้วยให้เกินซ้ำนี่ให้ขึ้นซ้ำนี่เสียงจะคอยเสียงจะคอยจะคอยบ่แปลจะเล่นหลายให้เล่นซ้ำนี่พอดีพองาม
วอร์มเสียง
เล่นเกินงามหลายมันก็บ่ดี
หนูว่าพ่อว่าเพิ่มการวอร์มเสียงขึ้นก่อนขึ้นเวทีจักเพลงหนึ่งก็ยังดีเนาะพ่อเนาะ
นี่ก็พอดีแล้ว แม่นแต่ว่า
เพราะมันบ่ได้เปิดหลอดลมอีหล่า sound check จริงอยู่ลูกแต่ว่ามัน sound check แต่หัวค่ำแหม
แม่นแม่น
แต่ว่าก่อนสิร้องอีหลี
บ่คือลองเล่นก็ได้ดอกลองเล่นก็ได้ว่าเล่นไปลูกว่าเล่น
เออ ว่าเล่นแบบพ่อได้เปิดกล่องเสียง
มนเสียงมนเสียงมนเสียงเล่น
พอได้เปิดกล่องเสียงจักเพลงหนึ่งจัก3
กำลัง
นาที5 นาทีพอให้มันได้วอร์มปอดวอร์มกล่องเสียงเฮานำเมื่อวานนี้แม่ว่าแป้งย้อนว่ามันแบบ
แป้งสองหม่องสามหม่องเกิดแป้งสองหม่อง
อยู่ดีๆ มัน แม่น
แล้วไปช่วงล่ำอีกหม่องนึง
อาจจะแบบได้พักเสียงหลายมื้อเสียงมันเลยเหลือหลายบ่
มื้อนี้นอนเต็มอิ่มเลยค่ะ
บ่มันอาจจะเป็นเพราะว่า
มันบ่ได้วอร์มเสียงมัน
ข้อบ่เปิด
คอมันบ่เปิดคือว่าอะไรอีพ่อมันบ่ได้วอร์มเสียง
อาจจะติดกินของมันของทอด
กินของมันของทอดแน่มันแหดคอแน่
เอามื้อนี้สุดยอดเลยคุณเจอกัน
เก่งมากแล้ววันนี้สวยมาก
เก่งมากเลยทั้งสวยบอก สวัสดีเลย
วันนี้พี่ไอแบบเสกผม
เจ้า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 
เสกหน้าเบิ่งดูพี่น้อง
นี่แหละไอ้เจ้าที่แหละต่อไปบัดนี้
คันผมบ่ไหวก็เอาเก็บผมไว้เลยเก็บผมไว้มื้ออื่นมาเก็บรายละเอียดใส่อีก
เออ
เปลี่ยนสี
ได้
ใส่ชุดจังสีคือคักสมมาเด็กหน่อยวงโปงลางเด็กหน่อยนาฏศิลป์เก่ามันใส่จังสีคือ
อยู่น้ำโปงลางมาตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะ
นั่นเห็นบ่มันอยู่วงโปงลางมาแต่หน่อยมันเลยใส่ชุดจังสีคือ
เล่นโปงลางพร้อมค่ะหนูเล่นโปงลางพร้อม
ตีโปงลางได้พร้อมติบ่อยู่ว่า
แต่ไหนแต่น้อยๆเป็นมือโปงลาง
แต่หน่อยเป็นมือโปงลางใส่บังกำด้วย
มันคือใส่สุดคือนั่งไห้เถอะลูก
เอามื้อนี้มันออกไห้เด้อมื้อนี้
ออกจากไห้บอก
ได้โชว์ฟ้อนบ่มื้อนี้
ม่วนไห้บ่ค่ะ
ได้ฟ้อนให้หน่อยหนึงเออเออเออ
ชุดนั่งคำกอง บอกว่าลำตะกี้นางเอกใส่ชุดนี้เด้ ใส่แบบนี้เด้นั่งคำกองเลย
หนูก็ใส่ได้เลยค่ะอีพ่อ หนูก็ใส่งามคือกัน อีหลี พ่ออยากเห็นหลาใส่ปะ แต่ตอบยากเนาะคำตอบนี่ไหม
ไปส่งลิงหน่อยก่อน
เอาหัวตอบได้กันเลยตัว
ไปส่งยังหน่อยไปส่งยังหน่อย ไหวพระแล้วแล้วไปอีหล่ะพักผ่อนไปลูกไปปะนี่ ไปส่งปีองอิงต่อ วันนี้ลำเลืองจำปาซีต้นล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 ้น วันนี้ลำจำปาสีต้นนะคะวัยรุ่น ทำการแสดงอยู่ที่เกษตรสมบูรณ์ น้องเป็นคนเกษตรสมบูรณ์
เอ๋
ได้ปะ เสียงดีปะจ๊ะวะ
เสียงจากนั้นมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วฝ่ายเอ้ย
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดเข้าเซตกันกับพี่อุ๋งอิงเลยพี่อุ๋งอิงใส่สีเหลืองวันนี้ พี่อุ๋งอิงก็มีชุดฝาแฝดนะ โอ้ย
งานคือตาตูบตาปูแท้
นอนนอนตาตื่น
ตื่น
นั่นเนี่ย ว่าละกะหัว มือละเขา300,000ได้ไหม เออมือหน่อยๆไปยิกผู้นั้นยิกผู้นี้ ผมมันคลอง มันยังไปหาประยุทธ์ พาดมันนี่ไอ้เราเอาหอดกล่องมานะ ไอ้เรามีหอดกล่องนะมัน ไอ้ไก่ ช้อนก็ ไอ้จวด เออยูทูบเบอร์น้อยติน่ะนะ โอ้มันยังน้ำก้นแม่ โอ้ยเนาะ ย่านแม่เสีย อันนี้ติดตาม โอ้ยเขาเลยสิว่าหมอลำมีลูกดอก เขาเลยสิว่าหมอลำมีลูกดอกนี่ย่างน้ำก้นสุบาทย่างเอาโลด
น้องเป็นลบ
ผู้ใดก่อน
เอาเพลงที่สามเหรอ
ร่างกายการซอยจูเจ็บ
เพลงที่สามใช่ไหม ของอะไร
เพลงอันนี้อะไรจ้ะเดี๋ยวจะอะไร
เป็นอย่างถั่วแรงงาถั่วแรงงาอยู่ทางบุญ สะอ่อนแผนกถือเกิบกับแผนกไพ่กับไพ่กระสอบ
เขาลักว่า เกือบเสียแหม
เอาเสีย
เขาลัก
เสียก็ต้องไปแจ้งพยาบาลเนี่ย
ไปแจกไม้ไทย เกี้ยวมากับใคร สวัสดีครับเนี่ย
อัปสราพระท่านลงมาลูก
ไอทีมาไหมทีมา
นี่แม่เขาเลยเสียลูกว่าหมอลำมีลูก เขาเลยเสียซาว่าหมอลำมีลูกเออนี่ เรียนน้ำกวนแม่ เออพี่อุ๋งอิง เออปตาสั่ง ขึ้นเวทีกับพี่อุ๋งอิงไหม เขินเขิน เออเพิ่นบ่มีน้องเพิ่นก็หยอกลูกเพิ่นนั่นหยอกผู้นี้ เดี๋ยวแม่สิมีให้ดอกลูกเดี๋ยวค่อยเลี้ยงลูกแม่
แต่ว่าน้อง
แต่ว่าลูกใหญ่เลยแต่ว่าน้องใหญ่แล้ว อันนี้ มาเลย ให้น้องขึ้นด้วยประสัน น้องยืนได้น้องยืน
กับพี่อุ๋งอิงบ่เนี่ย ร้องเพลงไว้แหละ ร้องเพลงไปเลยจับมือไว้ข้างเดียวเหมือนซ้อมรถจับแบบเนี้ย จับข้างเดียว
เอาลูกข่อยขึ้นหน้าบูดจะมื้อนี้
เอาก็เป็นหนาไม่ค่อยสบายค่ะ
น้องไม่สบายเหรอลูก โอ้ยเขาเลยสิว่าหมอลำมีลูกอีกละ มามาค่ะพี่อุ๋งอิงจะขึ้นแล้วค่ะ แต่ขึ้นเวทีแล้วก็ยิ้มนะคะ ยิ้มเยอะๆนะ แต่ตะเพียง ถ้าเบิ่งเด้อตอนนี้มันเขาก็ยิ้มแต่เขาขึ้นไปเขายิ้มเปื่อยๆเด้อเขามืออาชีพเด้อโอ้ย ถอดเกือบขึ้น
อันกาแฟน่ะส่งไว้แต่สิไปกินนะ
พ่อก็เลยลืม
เฮ้ย
ส่งมาแต่หมู่บ้าน
เออ ลืมหลาย
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับกันแล้วกันค่ะพอๆกันไม่คลิปหน้ามาส่งให้หลาขึ้นเวทีเสร็จสับเรียบร้อยพอๆกันไหมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ